ในยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ การเปิดตัวของรถสามล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและการออกแบบ ล่าสุดในโชว์รูมรถไฟฟ้าหรูหราสีขาวล้วนแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร สองแบรนด์ชั้นนำของไทยได้ทำการเปิดตัวรถสามล้อไฟฟ้ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกสายตารอคอยได้แก่ TukTuk Electric และ D-Lite Electric Rickshaw โดยมีผู้บริหารจากแต่ละบริษัทเป็นผู้เปิดผ้าคลุมเพื่อเปิดเผยดีไซน์สุดล้ำหน้าครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชนและผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ รถ TukTuk Electric มาในโทนสีฟ้าไข่มุกพร้อมหลังคาสีขาว ให้ความรู้สึกสดใสและสื่อถึงความสะอาดของพลังงานไฟฟ้า ผสานกับดีไซน์คลาสสิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถตุ๊กๆดั้งเดิมของไทยแต่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัย มีเส้นสายที่เรียบหรูไฟหน้าเลดทรงกลมแบบวินเทจและที่นั่งสีขาวที่ดูสะอาดตาเมื่อผู้บริหารบริษัท TukTuk Factory ค่อยๆเปิดผ้าคลุมออกภายใต้แสงไฟของโชว์รูมเสียงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปก็ดังขึ้นพร้อมๆกันทุกคนต่างจับตามองดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่อีกฝั่งของโชว์รูม D-Lite Electric Rickshaw ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเปิดตัวรถสามล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ในสีเหลืองเลมอนสดใส พร้อมตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสีดำที่เพิ่มความหรูหราและทันสมัย ผู้บริหารของบริษัทได้ดึงผ้าคลุมสีดำด้านออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นรถสามล้อที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าทรงเพรียวล้อสีดำด้าน และภายในที่ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารในเมืองได้อย่างสะดวกสบาย สีเหลืองสดของตัวรถสะท้อนแสงไฟภายในโชว์รูมจนสะดุดตา เป็นภาพที่ชวนให้ถ่ายรูปและแชร์ลงโซเชียลทันที บรรยากาศภายในโชว์รูมหรูหราสีขาวเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พื้นหินอ่อนสะท้อนแสงจากไฟเลดอย่างลงตัวผนังประดับด้วยโลโก้แบรนด์และคำขวัญเกี่ยวกับพลังงานสะอาด การตกแต่งแบบมินิมอลช่วยขับเน้นตัวรถให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ผู้ร่วมงานจากวงการรถยนต์สื่อออนไลน์และผู้ซื้อ fleet รายใหญ่ต่างถ่ายรูปและไลฟ์สดในช่วงเวลาการเปิดตัวนี้ ทั้งสองรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่อนาคตของระบบขนส่งสาธารณะ TukTuk Electric เหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในเมืองท่องเที่ยว เช่นกรุงเทพมหานครภูเก็ตและเชียงใหม่ส่วน D-Lite Electric เหมาะสำหรับงานขนส่งในเมืองด้วยดีไซน์กระทัดรัดชาร์จเร็ว และประหยัดพลังงานทั้งสองรุ่นมีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วน ไม่มีการปล่อยควันและรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Smart Fleet ในอนาคต การเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยกำลังเติบโตในทิศทางที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิดีโอนี้ได้เก็บรายละเอียดของช่วงเวลาแห่งความประทับใจนั้นไว้อย่างครบถ้วน ทั้งการเคลื่อนไหวของผ้าคลุมสีสะท้อนแสงของตัวรถความเปล่งประกายของพื้นโชว์รูม ไปจนถึงสีหน้าของผู้บริหารที่ภาคภูมิใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถสามล้อไฟฟ้าที่ผสานระหว่างความทันสมัยและเอกลักษณ์ความเป็นไทย คลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น กดดูคลิปจนจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า คุณชอบ TukTuk Electric สีฟ้าหลังคาขาวหรือ D-Lite สีเหลืองเลมอนมากกว่ากัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดรถไฟฟ้ารุ่นต่อไปที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้